อืม
แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ โอ้เขาทำอะไรกันเนี่ย ฮะเขาทำอะไรกันเนี่ย
รถเห็นนะนี่
ว้าวุ่นวุ่นวายหมดเลยเนี่ยฮะ เอา เจ เอล
แกรู้แล้ว เฮ้ย ที่เดียว
บักทิว จากบักสักมึงเดี๋ยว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 โดน อ่าจากบักสักจากบักสัก โอ้เขาดูเขาเดินดูเขาเดิน ดูเขาเดิน ดูเขาเดิน
นี่ก็ถามนะ
ต่ำซะเนาะบักคาวขัวมึง
เมาแล้วมั้ง นู่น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  มา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเอาตัวเองตัวเองตัวเองนั่งขายทีนี้เลยเขาจะขึ้นเป็นกระโดดขึ้นขับรถไถเลย
โอ้แล้วใครจะไปยังไงวะโอ้ย ดู ไปแล้ววุ่นวายเลยมาถึง นู่น ครับ นั่นนะ โน มาถึงก็ป่วนงานเขาเลย รถก็น่าจะเทใกล้จะเสร็จแล้วนะเหลืออยู่สาม สามคันนะคะสามคันเกือบเสร็จแล้วค่ะเกือบเสร็จแล้ว เสี่ยท็อป อ่าเสี่ยวุฒิ เจเอ็ม คูนินนะคะอยู่กันหมดเลย เราก็อยู่ในรถอยู่ในรถ รถแห่ก็มาแล้วค่ะพร้อมแล้ว standby น่าจะมีเล่นรถแห่ เดี๋ยวเราจะ ขยับก่อน รถไถเสียทับแทบนะเสียทับแทบเอารถไถมา เอา เอา คนนี้ล่ะ คนนี้จะไปไหน จะไปขับแทนบ่ หืม
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อังเป้าโอ้ยเสือคือสวยแถววะ
คน ไปขับรถแทนพอไปแล้ว
เออขับรถแทนพ่อวะ ขับรถแทนพ่อเหรอ
<laughs> นี่ขับรถแทนน่ะ บอก เสียทับแทบ
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหรือยัง
ดู มันขับรถแทนพ่อมันแหละ
นั่งรถไถไหม นั่งรถไถไหมนี่กดแต่ตรงนี้นี่นี่นี่ เนี่ยกดแต่เลย
ยืนมองยืนเกาะโอ้ยสุดยอด ดินด่วนดินด่วนค่ะสีเหลืองเมื่อกี้ ปิดท้ายตัวคันสุดท้ายตัวดินด่วนนี้ อันนี้รถไถก็เกลี่ยพื้นที่ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะนี่อยู่ ดีก็ดี